สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พวกเรากลุ่มข้าวยำไก่แซ่บสไปซี่ราดซอสบาร์บีคิวค่ะ วันนี้จะมาอ่านบทอาขยานสามัคคีเภทคำฉันท์ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวกัญญณัฐเงินพันธ์ค่ะ
2นางสาวกาญจนาจิตเฉลียวค่ะ
3นางสาวฉัตรกนกพันลำค่ะ
4นางสาวธิดารัตน์ ศรีโทค่ะ
5. นางสาวอลิสาวงศ์สิริค่ะ 6. นางสาวภัทจิราราศีค่ะ
7นางสาวพัศิกา นามบุตรค่ะ
ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ถึงมัน ญาติยึด สุประพฤติสงวนพัน หรือฤทธิ์สยาอัน อุปเฉทไมตรี ดังนั้นณหมู่ใด ที่บ่ไร้สมัคคี พร้อมเพรียงนิพันธ์นี ละวิวาทละแวงกันหวังเถิดมิต้องสง สยคงประสบพัน ซึ่งสุขเกษมสัน ที่จะก่อทวีการ ใครเราจะสามารถ มา อาจระรานหาร หักล้างบ่แหลกลาน ก็เพราะพร้อมเพราะเพียงกัน ด้วยกล่าวอะไรฝูง นำมาสูงประเสริฐคัน หรือสัตว์ สัตว์อัน เฉพาะมี ชีวีคอง แม้มากที่กิ่งไม้ ผิวใคร จะไล่ลอง นัดกรรมกะนั้นปอง คนหัก ก็เต็มทน เหล่าใน พิไมตรี สละลีณหูตน กิจใด จะคอยความ บ่มี มีเพียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขังเจริญอัน มวลมากอุบัติบ้าน สุชัย ก็ได้มี ปวงทุกข์ พิบัติสัน พยา อันตรายตรี แม้ปาดนิยมปรี ติประสงค์ก็คงสม ควรชนประชุมเช่น คณะเป็นสมาคม สามัคคีปรารม พนิพัทธ์ พลำพึง ไปมี ก็ให้มี พิวมีก็คำนึง เนื่องเพื่อพิโยจึง จะประสบสุขาลัย
พวกเราขอขอบคุณค่ะ